กิจวัตรประจำวันของผมทุกๆวันนะครับ ก็จะตื่นแต่ตี 3ตี 4เพื่อที่จะออกไปอุ้มคนป่วยในกรุงเทพกับปริมณฑลไปชักช้าไม่ได้เพราะว่ามีผู้ป่วยหลายท่านรออยู่ครับ บางวันอาจจะจองไว้3คนหรือ4คนหรือถึง6คนบางทีจองไว้ 2-3 คิวบางทีหลงมาอีก 2-3 คนครับบางวันก็อุ้มคนถึง12เที่ยวทั้งไปและกลับนะครับวันนี้คนไข้ทั้งหมดที่จองผมเข้ามานี่4ท่านนะครับดีที่บางบำรุนี่ก็ ที่ตรงวัดบางบำรุนี่ก็1ท่านนะครับ อันนี้ผมต้องใส่ทุกครั้งนะครับถ้าไม่ได้ใส่นี่ป่านนี้ผมคงน็อกไปหลายปีแล้วนะครับเพราะเวลาอุ้มผู้ป่วยทุกครั้งนี่คือต้อง save ความปลอดภัยหลังเราไม่งั้นกระดูก อาจจะมีปัญหาได้อาจจะนอนติดเตียงได้ส่วนอันนี้เราต้องอุ้มผู้ป่วยบางวันถึง6คนก็ save เรื่องความสะอาดด้วยกับเป็นฟองน้ำนิ่มเวลาอุ้มคนป่วยคนป่วยจะรู้สึกเหมือนตัวเองลอยได้ คุณยายไปหาหมอกันยายเอาแขนไว้บนตักนะไม่ต้องกลัวนะยายนะครับ นี่ก็ถือว่าเบามากครับ ฟึบ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แอลกอฮอล์ คุณยายช่วยตัวเองไม่ได้ครับนอนติดเตียง ก็ไปโรงพยาบาลศิริราชครับไปถึงแล้วก็อุ้มแล้วก็ส่งต่อให้แค่เจ้าหน้าที่เปครับคุณยายนี้รักษาเสร็จก็ รอรับยาโทรมาผมก็มารับกลับครับ ครับเดี๋ยวไปรับผู้ป่วยอีกเจ้าหนึ่งครับที่จรัญซอย37คุณลงมาใส่บ้านญาติอยู่ซึ่งนอนติดเตียงครับก็เจ้านี้ก็ มีแผลกดทับอยู่นะครับผมแผลกดทับก้นกกกับสะโพกครับก็เยอะอยู่เหมือนกันนะต้องมาศัลยกรรมอยู่เรื่อยครับ สวัสดีครับน้องนี่ใช่ไหมครับโอ้ครับสู้ๆนะลูกนะสู้ๆเดี๋ยวหนู เอาแขนเนี่ยผ่านเนาะแล้วแขนด้านนี้กอดคอได้นะไม่ต้องเกรงใจนะไป วันนี้หมอนัดตรวจอะไรบ้างลูก
หมอกระดูกค่ะ แล้วก็หมอจิตวิทยา
หมอกระดูก อ๋อนี่หนูเป็นอะไรที่ขานะบอกว่าเป็นมะเร็งเหรอลูก
ค่ะ
ตัดมากี่ปีแล้วลูก
สองค่ะ
2 ปีนะ ก็จะไปทางก็จะไปโรงพยาบาลศิริราชครับ ครับนี่ก็ มารับคุณยายเป็นเจ้าที่4ของวันนี้ขออนุญาตนะครับคุณยายนะ <laughs> คุณยายไม่ต้องกลัวนะ ผมอุ้มมาตั้ง22 ปีแล้วไม่ต้องกลัวนะ อุ้ยตัวเบามากเลยยาย คุณยายนี่ผมเพิ่งมารับเป็นครั้งแรกนะครับคุณยายอายุ88 ปีแล้วครับนำส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย อย่าลงมาเองนะนั่งรอก่อน คุณยายน่ารักมาก เห็นไหม โอ้โห เก่งมากเก่งมากเก่งมาก สุวรรณฉัตรครับแท็กซี่ที่อุ้มผู้ป่วยฟรีให้บริการฟรีครับ
วันนี้ตอนนี้สะดวกไหม
ครับของผมนี่ถ้าได้ใบนัดจากโรงพยาบาลหรือตั้งใจที่จะไปโรงพยาบาลหรือรู้ว่าล่วงหน้าจะไปโรงพยาบาลนี่รบกวนโทรมา จองคิวลงตารางคิวปฏิทินให้ผมหน่อยนะครับยินดีช่วยเหลือฟรีทั้งไปและกลับครับ คุณแม่มากรุงเทพได้กี่วันแล้ว
มาได้ประมาณ 3-4 เดือนเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยจำเราก็ไม่ได้
ครับเคสนี้คือเป็นผู้ป่วย ที่โทรมาโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับเจ้านี้ก็ดูแลแม่ ทำงานเซเว่น ถ้าไม่เอาแม่ไปอยู่ใกล้ที่ทำงานแม่ก็ไม่มีใครป้อนข้าวเที่ยงให้ก็เลยต้องไปหาเช่าห้อง สบายไหม
สบาย
<laughs> โอเคนะ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ โอเค ฮึบ ฮ่า ฮึบ <laughs> ขอให้มีความสุข
รู้สึกแบบประทับใจมากแบบไม่คิดเลยว่า ประเทศไทยจะมีคนอย่างนี้ด้วย
ดีใจโชคดีนะ
ดีค่ะดี ถ้ามีอย่างนี้โอ้โห จะช่วยคนจนได้เยอะมาก
แต่ละวันก็จะใช้ชีวิตอย่างนี้ปกติทุกวันทุกวันครับ ผมเหื่อออกท่วมตัวนะบางทีเนี่ยอุ้มคนแต่ละครั้งขึ้นชั้น3ชั้น4ตัวใหญ่ตัวเกร็งอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะตัวเกร็งจะอุ้มยากผมเหนื่อยเฉพาะตรงที่หน้างานพอ วางคนไปแล้วก็หายเหนื่อยละ <laughs> ค่าใช้จ่ายก็จะมาจากเช่นว่าเพื่อนใน Facebook มั่งหรือว่าเพื่อนใน LINE มั่งหรือว่าผู้ที่ติดตามข่าวสารทางสื่อต่างๆบ้าง บางท่านก็พบเจอหน้าโรงพยาบาลเช่นคุณหมออย่างเงี้ยครับเดินเอาเงินออกมาให้ 1,000 2,000 500หรือเด็กแว้นมั่งหรือคนทั่วๆไปบ้างก็มีครับบางครั้งคนป่วยที่รวยๆเขาทำบุญเผื่อคนจนก็มีครับแต่คนจนให้ไม่รับนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเขาลำบาก แต่ถ้าคนรวยๆที่เราไปอุ้มอยู่เขาขาดแค่คนอุ้มถ้าเขาทำบุญเผื่อคนจนอันนี้รับได้ครับ สมัยตอนอายุ15ปีผมจากนครศรีธรรมราชจะมุ่งหน้ามากรุงเทพมาหางานทำแต่ ผมถูกหลอกลงจากรถไฟจาก คนที่เขาเป็นนายหน้าหาคนไปออกเรือเรือประมงเนี่ยหนีบครับ หนีบหัวเข่าเนื้อด้านบนเนี่ยยังเป็นแผลเป็นอยู่ฉีกยาวมาถึงข้างล่างเห็นเอ็นเห็นกระดูกปรากฏว่าก็ได้รับความเมตตา จากคนแปลกหน้าซึ่งเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีใครมาช่วยเนื่องจากเรานอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยทั้งวันคนเดินผ่านไปผ่านมาทั้งวันไม่มีใครสนใจ ทุกคนอาจจะคิดว่าเด็กเล่ร่อนเด็กจรจัด พอมารู้สึกตัวอีกทีนึงอ่ะมีคนมาเขย่าตัวน้องๆ เป็นไรมานอนหัวเข่าเน่าเฟ้แมงวันตอมหึงเนี่ยไปทำอะไรมา ตื่นมาก็เล่าให้เขาฟังว่าถูกหลอกไปออกเรือเรือหนีบมาตังไม่ได้หน้าปูดก็โดนซ้อมมา เขาก็ถามว่าจะไปไหนก็บอกกลับบ้านเล่าให้เขาฟังเขาก็ไปซื้อข้าวผัดกะเพราไข่ดาวน้ำดื่มมาให้ ซื้อตั๋วรถไฟมาให้แถมยังรวบรวมเงินให้อีกตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนเทวดามาโปรดนะ พอสิ่งที่เขาให้ในวันนั้นอ่ะมันรู้สึกว่าอยากทำให้เราเนี่ย ตอบแทนหรือช่วยเหลือสังคมพอที่จะทำได้เหมือนกับ ตัวเองเคยได้รับมาก่อนมีคุณลุงท่านหนึ่งพิการนั่งรถเข็นนะครับท่านก็เรียกรถแท็กซี่อยู่หลายคันมากเส้นจรัญสนิทวงศ์เนี่ยเรียกอยู่หลายคันไม่มีแท็กซี่รับเห็นรถเข็นแล้วก็เหวี่ยงออกเหวี่ยงออก แกก็เครียด เพราะจะไปหาหมอ พอผมลงไปเอารถเข็นแกขึ้นรถแกก็โหนตัวเองขึ้นมาได้เพราะขาเนี่ยเดินไม่ได้หรอกแต่แกโหนเอาขาเอาตัวเองขึ้นมานั่งบนเบาะหน้าได้แกก็นั่งพูดซ้ำๆ 2-3 ครั้งว่าอยากฆ่าตัวตาย อยากฆ่าตัวตาย คนเดี๋ยวนี้มันใจดำจริงๆแกพูดเนี่ยมันสะกิดใจผมอะว่าตอนครั้งหนึ่งอะ เราอะ เคยนอนอยู่ตรง สถานีรถไฟอะ คนเดินผ่านไปผ่านมาทั้งวันอะ มันทำให้ผมนึกถึงตรงนั้น มันสะกิดใจแบบ อย่างแรงเลย ผมก็เลยแบบ บอกลุงว่าลุง ผมให้นั่งฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค์ แกก็เลย มีอาการดีขึ้นมาบ้างจากที่พูดซ้ำๆว่า เมื่อไหร่จะตายสักทีหรือว่าอยากฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าเจอคนป่วยที่ไหนอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยผมช่วยฟรีหมดมันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเลิกไม่ได้ ทำแล้วมันก็มีความสุขทำแล้วทำรู้สึกว่าชีวิตผมไม่ต้องรวยผมก็ทำดีได้ไม่ต้องรวยผมก็สามารถแบ่งปันน้ำใจให้กับสังคมได้ผมก็นึกไม่ถึงว่า แรงผลักดันที่ได้รับความเมตตาจากคนแปลกหน้ามา22 ปีเนี่ยมันทำให้ผมยังทำต่อไปโดยที่ไม่หยุดอ่ะจนไม่เคยคิดมาก่อนว่า ผมจะต้องแบบทำไมต้องมาทำเพื่อคนอื่นขนาดนี้ อุ้มถ่ายหนักถ่ายเบาขี้เยี่ยวเสลดออกจากคอเป็นก้อนๆช่วยเหลือคนจนไม่ใช่ญาติก็ยังช่วยเหมือนกับว่าเขาเป็นญาติ ผมก็เลยรู้ว่าชีวิตมันมีคุณค่าตรงนี้เองที่จะอยู่มีลมหายใจต่อไปทุกๆวันนะ อย่าบินบ้ามัวแต่อ้างช่างหัวมันถ้าเรื่องนั้นเกี่ยวกับเพื่อนมนุษย์หนาต้องเอื้อเฟื้อปฏิบัติเต็มอัตตาโดยถือว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายการช่วยเพื่อนเหมือนช่วยตัวเราเองเมื่อจิตเพ่งเล็งช่วยทวยสหายย่อมลดความเห็นแก่ตัวลงเรื่อยไปอันนี้ก็เป็นบทที่เกี่ยวกับลดความเห็นแก่ตัวของท่านพุทธทาสนะครับ ชอบที่จะเอารูปของในหลวงเนี่ยมาแปะไว้เพื่อให้เห็นง่ายๆครับ ทำให้เรามุ่งมั่นไม่ท้อแท้เมื่อเรามองรูปของในหลวงก็เพื่อเป็นแรง ใจเวลาผม เหงื่อท่วมตัวเวลาผม เหนื่อย โดยที่เราเอาพระองค์มาเป็นแบบอย่างในการมุ่งมั่นในการทำความดี แบ่งปันน้ำใจให้กับสังคมเนี่ย เท่าที่ ความถนัด ความสะดวกในสายอาชีพของตนเองที่พอจะทำได้